ในแต่ละประเทศก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป ซึ่งหากใครที่ชอบศึกษาข้อมูลในประเทศอื่นๆ จะพบว่ามันมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมากมาย ไม่มีวันจบสิ้น วันนี้ hon hot จึงอยากพาทุกท่านไปชมความจริงที่น่าสนใจจากแต่ละประเทศ ที่สามารถนำไปอวดชาวโลกได้ค่ะ หนึ่ง ในบาเรนมีตึกสูงแห่งหนึ่งที่มีกังหันลมอยู่ตรงกลางถึงสามอันค่ะ สอง ประเทศไนเจอร์เป็นบ้านของต้นไม้ที่ถูกบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการว่าเป็นต้นไม้ที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกค่ะ ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก เพราะต้นอะคาเซียนี้เป็นต้นไม้เพียงต้นเดียวในระยะ สี่ร้อย กิโลเมตร ที่ไม่มีต้นไม้อื่นใดขึ้นอีกเลย เคยเป็นต้นไม้ที่โดดเดี่ยวที่สุดจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพราะโดนคนขับรถบรรทุกที่เมาเหล้าชนตายค่ะ สาม สหราชอาณาจักรเคยสร้างเหรียญของเดวิด โบวีและส่งมันไปยังอวกาศค่ะ สี่ สหพันธรัฐไมโครนีเซีย ประกอบด้วยเกาะต่างๆกว่า หกร้อย เกาะ พวกเขามีหนังสือพิมพ์แต่เป็นรายสองสัปดาห์ และบางชนเผ่ายังคงใช้หินแทนเงินสดอีกด้วยค่ะ ห้า สระว่ายน้ำที่ลึกที่สุดในโลกอยู่ที่โปแลนด์ โดยมีความลึกมากถึง สี่สิบห้า เมตรค่ะ หก ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีรายการเรียลิตี้ที่โด่งดังถึงสองรายการที่เฟ้นหายอดนักกวีที่ดีที่สุดในประเทศค่ะ เจ็ด มีอัลบั้มเพลงที่ถูกเขียนและเล่นโดยผู้ต้องขังในเรือนจำที่มาลาวี และยังถูกเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในปี สองพันสิบห้า ค่ะ แปด ปาเลาเคยออกเหรียญที่มีรูปพระแม่มารีและขวดน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดเล็กมาก เก้า เปรูมีศูนย์วิจัยมันฝรั่งนานาชาติที่ทำการวิจัยเรื่องมันฝรั่งเป็นหลักค่ะ สิบ ศรีลังกาเป็นประเทศเกาะเล็กๆแต่มีน้ำตกมากกว่าหนึ่งร้อยแห่งค่ะ สิบเอ็ด หนึ่งในสะพานที่ยาวที่สุดในโลกอยู่ในประเทศคูเวตค่ะ สิบสอง รัฐสภาของประเทศโรมาเนียเป็นหนึ่งในอาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีน้ำหนักมากที่สุดในโลกค่ะ สิบสาม โมนาโก คือประเทศเดียวที่มีเจ้าหญิงได้รับรางวัลออสการ์ ถึงแม้เธอจะเป็นเจ้าหญิงหลังได้รับรางวัลก็ตาม สิบสี่ ภาพยนตร์เรื่องป๊อปอายถูกถ่ายทำในมอนตา ฉากถ่ายทำภาพยนตร์ถูกเก็บรักษาไว้ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในเวลาต่อมา สิบห้า ในเติร์กเมนิสถาน มีหลุมที่เกิดไฟลุกมานานกว่า สี่สิบ ปี ในปี สองพันสิบเก้า ประธานาธิบดีของเติร์กเมนิสถาน ได้ขับรถโชว์ท่าโดนัทข้างๆมันมาแล้ว สิบหก คอลเลกชันไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในมอลโดวา โดยมีไวน์มากกว่า หนึ่งล้านขวด และผู้คนต้องขับรถเพื่อหาไวน์ในนั้น สิบเจ็ด ประเทศมอริเตเนียมีสุสานเรือจำนวนหลายร้อยลำ และเราสามารถมองเห็นซากเรือเหล่านั้นได้จากอวกาศ สิบแปด ลัตเวียเป็นประเทศที่มีแม่น้ำมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง สิบเก้า การปั่นจักรยานเป็นที่นิยมมากในเอริเทรีย ประเทศเล็กๆที่อยู่แอฟริกาตะวันออกที่เป็นเผด็จการ แต่ก็มีนักปั่นเข้าแข่งจักรยานตูร์เดอฟรองซ์มาแล้ว ยี่สิบ บ่อน้ำร้อนที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก อยู่ในประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆ อย่างโดมินีกา